สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เข้าได้ยัง เมนูที่จะแบ่งปันวันนี้จะเป็นโกโก้นะคะ โกโก้แบบเหยือก วันนี้วันหยุด แต่เข้าใจว่าลูกค้าดอกกาแฟถ้าที่อยู่ตามต่างจังหวัด โดยเฉพาะพื้นที่ตลาด พื้นที่ท่องเที่ยวก็น่าจะมียอดขายที่แบบค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูงเนาะเพราะว่าคนออกไปเที่ยวคนกลับบ้านคนออกต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะ ก็อาจจะบางเบาสำหรับลูกค้าที่อยู่ย่านออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าออฟฟิศก็อาจจะปิดเนาะก็แต่หลักๆแล้วโดยปกติแล้วอ่ะช่วงเทศกาลวันหยุดอย่างเงี้ยลูกค้าต่างจังหวัดจะค่อนข้างขายดีนะคะ ขายดีค่อนข้างเยอะด้วยแล้วก็บางทีอาจจะชงไม่ทัน ถ้าชงไม่ทันจริงๆ อย่างแนะนำว่าให้ชงแบบเป็นเหยือกไว้นะ เราไม่จำเป็นต้องชงทุกน้ำ เรารู้อยู่แล้วว่าร้านเราอ่ะเมนูไหนขายดี เมื่อเมนูนั้นขายดีปุ๊บเราก็ชงเป็นเหยือกไว้มันง่าย ยิ่งตัว ชาไต้หวันนะคะ ชาไต้หวัน brown sugar มันจะเสียเวลาตรงที่เราอ่ะต้องใช้ไอ้น้ำเชื่อม brown sugar ใส่แก้ว แล้วก็ทำให้มันแบบรอบแก้วอ่ะเนาะ มันก็จะเสียเวลานิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็ชงชาไต้หวันไว้ได้นะ เพราะชาไต้หวันมันต้องใช้วิธีการพักชาอีกนะคะ ช่วงเทศกาลแนะนำไว้ชงไว้สูตรแบ่งปันไปแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เมนูที่จะแบ่งปันต่อไปก็จะเป็นโกโก้ฮอกไกโดนะ วัตถุดิบที่ใช้จะมีแค่นี้นะคะ ผงโกโก้ของดอกกาแฟ ขนาดบรรจุ 250 กรัม ราคาอยู่ที่ 120 บาท ถ้า 1 กิโลอยู่ที่ 450 บาทนะคะ มี 4 ถุง ขนาดที่เราบรรจุขนาดเดียวในถุงฟอยล์สีนี้นะคะ เราบรรจุในถุงฟอยล์เพื่ออะไร เพื่อรักษาคุณภาพของสินค้าไว้นะ ป้องกันความชื้นและเพื่อกลิ่นของวัตถุดิบของเราให้มันนิ่ง ให้มันมั่น ให้มันแบบคงคุณภาพของมันไว้ให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ตัวนมผงฮอกไกโดก็จะบรรจุในฟอยล์สีขาวนะคะ บรรจุครึ่งกิโล ครึ่งกิโล 150 บาท ถ้าซื้อ 2 ถุงอยู่ที่ 290 บาท เราจะใช้วัตถุดิบแค่ 2 ตัวนี้ เมนูนี้เราจะไม่ใช้ครีมเทียม เราจะไม่ใช้นมสดนะคะ เราจะใช้แค่นมข้น แล้วก็วัตถุดิบ 2 ตัวจบเลย รสชาติที่ได้จะมีความหอมของโกโก้ มีความมันจากนมฮอกไกโด มีความนุ่ม มีความละมุน อร่อยที่สุดแล้วนะคะ โอเค เราจะชงทีละ 1 เหยือกนะคะ เหยือกสแตนเลส พยายามหาเหยือกสแตนเลสมาใช้นะคะ อันนี้เบลซื้อตามร้านทั่วไปหรือแมคโครก็ได้ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ประมาณ 11 เซน 11 เซนนะคะ เราจะชง 1 ครั้งต่อนมข้น 1 กระป๋อง ลืมบอกไป ถ้าสมมติว่าใครไม่สะดวกนมกระป๋อง มีนมถุงอยู่แล้ว ให้เราตวงนม 300 ml 300 ml ตวงยังไง 250 ml ตวงเท่านี้ก่อนหรือจะตวงเท่านี้ก็ได้กัน6อ่ะตวงครั้งแรก200 ml ค่ะนมข้นใส่ถุงของเราเลยนะยี่ห้อไหนก็ได้แบรนด์ที่เราใช้อยู่แล้วเลยนะคะครั้งที่1นะ200ครั้งที่2ใส่ไปอีก100 ml อยู่ที่300 ml นะเท่ากับ1นมข้น1กระป๋องโดยประมาณนะคะ โอเคนะเข้าใจตรงกันค่ะ
แล้วคราวเนี้ยเวลาเราเทอ่ะมันเทไม่หมดอ่ะ
เวลาเราเทไม่หมดหมายถึงว่าเทในแก้วนี้แล้วก็นมมันค้างอยู่ในแก้วไม่หมดใช่ไหมคะ
ได้ ได้
ให้ใช้แก้วที่เราตวงนมอันนี้ไปกดน้ำร้อน กดน้ำร้อนแล้วก็คนแล้วก็เทลงไปในเหยือกกดไปเรื่อยๆ4ครั้งเราจะใช้น้ำ1ลิตรนะแก้วมันก็จะใสสะอาดพอดีนมมันก็จะหมดไปอันนี้ข้อควรระวังด้วยนะเพราะถ้าใครใช้แก้วตวงเนี่ยบางทีนมเราเทไม่หมดมันจะทำให้นมค้างอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นรสชาติที่ได้ก็จะไม่อร่อยเท่าที่ควรนะคะ1กระป๋องเท่ากับ300 ml นะคะคว่ำลงไปเลย คว่ำลงไปโดยที่ไอ้ปากที่เราเปิดไว้เนี่ยให้มันอยู่ได้ด้านในอันนี้ค่ะอย่าไปง้างปิดไม่งั้นมันจะเลอะตรงนี้นะคะ อ่ะโอเค น้ำร้อน1ลิตร1ลิตรตวงทีละ250 ml 250 ml ก็คือ4ครั้งสังเกตว่าอุปกรณ์ที่บอกให้ใช้คือใช้อุปกรณ์ที่เราใช้อยู่แล้วไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มไม่ต้องไปซื้อแก้วลิตรไม่ต้องไปซื้อแก้ว500 ml ไม่ต้องแล้วนะคะใช้ไอ้สิ่งที่เรามีเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวใครที่ไม่ได้มาดูวันนี้ก็เข้ามาดูย้อนหลังเอาแล้วกันเนาะวันนี้ยังไม่ถึง100คนเลยเนี่ย250 ml ค่ะ วันนี้ลูกค้าดอกกาแฟน่าจะขายดีกันด้วยแหละ ก็เลยไม่ได้เข้ามาดูครั้งที่1นะคะ250ทั้งหมด4ครั้งค่ะ ครั้งที่2ค่ะ500น้ำร้อนนะคะน้ำร้อนปกติธรรมดานะน้ำร้อนที่เราใช้เสียบ กระติกปกติได้เลยนะคะครั้งที่3ค่ะ750
ไปประกอบเลย
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง พี่โรจน์ว่าไงนะคะ ครั้งที่4นะคะครั้งที่4ก็คือ1ลิตรทีเนี้ยกระป๋องเราอ่ะมันจะมีนมติดอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวิธีการเราก็เอาน้ำร้อนนี่แหละครั้งสุดท้ายเอามา ล้างกระป๋องให้หมดนมอะค่ะทำให้เราอ่ะใช้นมมันหมดอ่ะ เราขอวางก่อน
ร้อนนะ
ร้อนนะคะ ฝาเฝอเอาให้หมดนะคะ แบ่งใส่ไม่ต้องใส่หมดเหมือนที่แบบใส่ก็ได้นะแบบใส่หมด250มันเต็มกระป๋องเนาะถ้าเราแบ่งใส่ครึ่งนึงเราจะใช้เครื่องคนได้ ร้อนจับไม่ได้แล้วต้องใช้ผ้าจับนะคะ โอเค เมื่อได้แล้วเราก็เท เราก็ล้างถ้ามันยังไม่ค่อยเกลี้ยงเท่าไหร่อะ ถ้ามันยังมันร้อนเนาะถ้ามันยังไม่ค่อยเกลี้ยงเท่าไหร่เราก็อีกสักรอบนึงก็ได้ น้อยๆ พอให้มันล้างให้มันเกลี้ยงๆให้นมมันหมดอะค่ะ พอให้มันหมดให้เกลี้ยงๆระวังร้อนกันนะคะ นมมันก็หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ น้ำ1 ลิตรนมข้น1กระป๋องหรือ300 ml ผงโกโก้3ช้อนสีดำปาดเสมอ เดี๋ยวขอตักน้ำตาลดีกว่ามันจะได้ตักน้ำตาลก่อนมันจะได้ช้อนมันจะได้ไม่เลอะพอดีช้อนหน้าร้านมีจำกัดนะคะน้ำตาลทรายขาว3ช้อนค่ะ3ช้อนเสมอแบบนี้นะคะ ช้อนที่1ค่ะ ช้อนที่2ค่ะ เสมอเลยนะไม่ต้องเยอะ ช้อนที่3ค่ะ น้ำตาลทรายขาว3ช้อน ตวงสีดำผงโกโก้ค่ะ ผงโกโก้3ช้อนนมฮอกไกโด7ช้อนนะคะพอดีช้อนมีจำกัดขอตักอันที่ไม่เลอะก่อนนะคะ นมผงฮอกไกโด7ช้อนค่ะ7ช้อนปาดเสมอแบบนี้นะคะช้อนที่1ช้อนที่2ช้อนที่3ช้อนที่4ช้อนที่5ช้อนที่6ช้อนที่7เหมือนจะเปลืองนมผงเนาะแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วไม่เปลืองเลยนะคะที่ไม่เปลืองเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ใช้ส่วนผสมนมสดไม่ได้ใช้อะไรแล้วอะวัตถุดิบแค่นี้ก็คือเราสามารถพร้อมชงขายรินขายได้เลยอะค่ะผงโกโก้3ช้อนค่ะ3ช้อนสีดำปาดเสมอนะคะ เนี่ยเราตักเสมอ3ช้อนเทลงไปเลยนะ ช้อนที่1ค่ะ ช้อนที่2ค่ะ ช้อนที่3ค่ะ
ถ้ามีช้อนคันเดียวอะระวังด้วยนะ
ถ้ามีช้อนคันเดียวระวังช้อนเปิดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราตักอ่ะเราก็ต้องตักอันที่ไม่เลอะก่อนก็คือน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายเสร็จแล้วค่อยมานมผงพอนมผงแล้วค่อยเป็นโกโก้นะคะแล้วก็ระวังมันเจือปนกันด้วยนะอันนี้ต้องระวังด้วยนะคะทานอะไรดีคะ ทานอะไรสั่งได้เลยนะคะแล้วเราก็คนค่ะ
หวานน้อยมาก
เขาบอกว่าเอาหวานน้อยมาก เขาสั่งอะไรนะ แล้วก็อันนี้เป๋าใช้เครื่องตีฟองคนเนาะ เพราะว่ามันเป็นเหยือก เพราะฉะนั้นรอบมันจะแรงกว่าเร็วกว่า เพราะฉะนั้นเป๋าจะใช้ตัวนี้ช่วยคน เดี๋ยวจะรินให้ดู สีสันน่าทานมาก เดี๋ยวให้น้องชงกาแฟคาปูให้กับลูกค้าก่อนนะคะ ดูใกล้ๆสีที่ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ลองดูเอาช้อนแบบล้วงลงไปลึกๆข้างใต้แล้วลองดูว่ามันมีน้ำตาลทรายติดที่ช้อนไหมมีนมติดที่ช้อนไหมถ้าไม่มีก็แสดงว่ามันละลายหมดละแต่ถ้ามันติดก็ แสดงว่าเราต้องคนเพิ่มนะคะเนี่ยโกโก้เราไม่ได้เป็นตะกอนเลยอะ โกโก้เราละลายง่ายมากแล้วมันเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยอะค่ะ เดี๋ยวรอน้องชงสักครู่นะเดี๋ยวจะรินให้ดูนะคะ ถ้าใครมี บุกหรือมีไข่มุกก็สามารถใส่ได้เลยสูตรนี้คือรินขายได้เลยแล้วก็ใช้ขนาดแก้วที่เราใช้อะ จะเป็นขนาด10 ออนซ์12 ออนซ์16 ออนซ์หรือ22 ออนซ์ก็ได้ค่ะ สักครู่เดียวนะคะใครมีคำถามถามไว้ใต้คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวท้ายไลฟ์แล้วปอจะตอบให้ คาปูชิโน่คือกาแฟจะต้องมีฟองนมลอยอยู่ข้างบนเนาะ อันนี้หวานน้อยมากแม้ใส่นมข้นน้ำตาลเท่าไหร่คะ
นมแค่สาม
ของเขาหวานของเราหวานน้อยมากนะคะก็ใช้นมข้นแค่3ช้อนชาเท่านั้นน้ำตาลหรือครีมเทียมอะไรก็ไม่ได้ใส่เลยนะคะเพื่อให้มันมีรสชาติความเข้มข้นของตัวกาแฟอยู่ลูกค้าสั่งหวานน้อยมากเนาะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวรินให้ดูแก้ว16 ออนละกันเนาะแก้ว16 ออนนะคะโอ้ยขอโทษค่ะ สูตรนี้คือรินขายได้เลยนะคะโกโก้ฮอกไกโดนมข้น1กระป๋องน้ำตาลทรายขาว3ช้อนสีดำผงโกโก้3ช้อนสีดำฮอกไกโด7ช้อนง่ายมาก ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สีสันเข้มข้นอย่างนี้เลยนะคะ เหมือนเรากินแบบว่า คือมันอร่อยอ่ะมันเหมือนเรากินช็อกโกแลตเลยอะค่ะประมาณนั้นเลยอะ เนี่ยเข้มข้นแบบนี้เลยเห็นสีสันปะคะสีจะเข้มกว่าโอวัลตินแต่ว่าจะอ่อนกว่าตัวโกโก้แบบชงโกโก้ปกติ มันจะมันๆนะคะมันจะมีความมันอยู่ แล้วก็หอมโกโก้ ความมันที่ได้คือได้จากนมเนาะ ได้จากตัวนมฮอกไกโดนะคะโอ้มาเป็นร้อยแล้ว ขออนุญาตดูคำถามนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ไม่มีคำถามเลยเหรอ ทุกคนตั้งใจดูแบบนิ่งมาก100 กว่าคนไม่มีใครมีคำถามเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของป้ายที่แบบลง Facebook หน้าเฟซแบบเองเนาะที่เป็นป้ายก็คือที่จะทำออกมาทั้งหมด 6 แบบจะมีกาแฟสด กาแฟโบราณ โกโก้ ชาเขียวชาเย็น มัทฉะฮอกไกโด ทั้งหมด 6 ภาพ แล้วก็เงื่อนไขในการรับป้ายเนี่ยจะพยายามแจกให้กับลูกค้าทุกท่านโดยที่ไม่มีเงื่อนไข แต่ใครที่มียอดสั่งซื้อแล้วกล่องที่ใส่อะค่ะ มันเป็นแค่กล่องไซส์ C กล่องไซส์ C เนี่ยคือค่าจัดส่ง 80 บาท เพราะฉะนั้น8กล่อง 80 บาทเนี่ยเราไม่สามารถใส่ป้ายได้ เราจะต้องขอความอนุเคราะห์จากลูกค้าอีก 20 บาท เพื่อใส่กล่องไซส์ D คือค่าจัดส่ง 100 บาท เพื่อที่จะใส่ป้ายได้นะคะ แล้วก็ยังไงคือจะบอกว่าเพิ่ม 20 บาท แล้วลูกค้าได้ป้ายยังไงก็คุ้มต้นทุนป้ายอ่ะต่อแผ่นอ่ะคือตกประมาณ 40 บาทแล้วนะคะ ก็คืออันเนี้ยคืออย่างน้อยเราไปต่อยอดขายได้ แล้วทำมาทั้งหมด 2,000 แผ่นไม่ได้น้อยเลย เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะได้มากกว่า1รอบ แต่ภาพเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูจากการสั่งซื้อของแต่ละท่าน อย่างล็อตวันนี้สั่งกาแฟเยอะก็อาจจะเป็นได้ป้ายกาแฟไป หรือได้ป้ายชาไปก็จะสลับไปเรื่อยๆ แต่พอครั้งที่2ถ้าเราเริ่มได้แถมเราก็อาจจะแจ้งน้องแอดมินไปว่าป้ายกาแฟพี่ได้แล้วนะคะ ขอเป็นป้ายอื่นแล้วเดี๋ยวเขาจะได้จัดไปให้นะคะ ใครที่สั่งบ่อยๆทีๆก็มีโอกาสได้ครบทั้ง6ใบอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแบบแจกค่อนข้างเยอะนะ 2,000 ใบนี่ไม่น้อยเลยนะคะ แล้ว 2,000 ใบเนี่ยไปต่อเป็นมูลค่านี่หลายแสนหลายเป็นหลักแสนหลักล้านนะ เพราะว่าลูกค้าแต่ละท่านคือ ตั้งแต่ได้ป้ายไปอ่ะเหมือนเขาขายง่ายขึ้นนะคะ สังเกตไหมมีคนสังเกตกันหรือเปล่าว่า พอเราได้ป้ายไปโชว์ที่หน้าร้านเราอ่ะเหมือนลูกค้าจะสั่งง่ายขึ้น แล้วเหมือนเราก็มีความมั่นใจมากขึ้นเพราะร้านเราเหมือนมีมาตรฐานมากขึ้น เราไม่ใช่ร้านแค่ข้างทางแล้ว แต่ราคาขายอย่างที่บอกคืออย่าไปกังวลมากว่า จะต้องขายแค่ 10 บาท 20 บาทอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเราขายตามราคาที่แบบบอกได้เลย 20 25 30 35 40 เราขายได้ แต่ต้องทำในคุณภาพที่แบบบอก แล้วอย่าไปขายแพงกว่าห้าง อย่างห้างอ่ะเขาขายแก้ว 50 60 เราขายเท่ากัน แต่คุณภาพเราไม่ได้ก็ไม่ได้นะคะ อันนี้มันก็ต้องดูความเหมาะสมของแต่ละคนด้วย แล้วต่างจังหวัดเนี่ยฮอกไกโดมัทฉะเนี่ยกาแฟสดน่าขายมาก เพราะคนจะกินรสชาติที่ดีและอร่อยอร่อยคือต้องเข้าห้างและเข้าแบรนด์เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นร้านข้างทางที่มีคุณภาพทำยังไงล่ะให้ดูแบบมีคุณภาพอย่างแรกเลยก็คือภาพลักษณ์ก่อน ภาพลักษณ์ร้านเราจะต้องดูดีก่อน พอภาพลักษณ์ร้านดูดีคนเข้าถึงง่ายแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ยอดขายเรามาเรื่อยๆเนาะอ่ะ เดี๋ยวดูมีคำถามไหม เป็นผู้ที่ชื่นชอบน้ำโกโก้มากเลยค่ะไปชงนะคุณแจงปะคะโตอ่านข้างหน้าไม่ออกนะคะจันเจ้าคุณจันเจ้านะคะถ้าชอบโกโก้แนะนำไปชงสูตรนี้เลยนะง่ายมากชงง่ายมากๆถ้าสมมุติว่า ชงเหยือกแล้วมันเยอะเกินไปก็สูตรแก้วเนาะสูตรแก้วบอกให้ไปหรือยังเดี๋ยวทยอยให้เรื่อยๆนะคะ
ย้ำอีกทีอันนี้สูตรนี้ใส่อะไรครับ
สูตรนี้เป็นสูตรเหยือกนะชงทีละเหยือกแบบนี้นะคะชงทีละเหยือกเป็นลิตรแบบนี้นะแล้วก็พร้อมรินขายเลยคือใส่น้ำแข็งถ้าเรามีมุกมีบุกก็สามารถใส่ไปได้เลยหรือชอบ brown sugar ก็ใส่ brown sugar แล้วเทโกโก้ขายได้เลยนะคะสูตรนี้ไม่ต้อง ห้ามนำไปบรรจุขวดนะเพราะบรรจุขวดพร้อมดื่มเนี่ย
ที่เดิมนะที่เดิม
บรรจุขวดพร้อมดื่มเนี่ยก็คือมันจะต้องหวานน้อยกว่านี้รสชาติก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ
โอเคครับกำลังสั่งกาแฟอยู่กาแฟเย็นแก้วหนึ่ง ครับแล้วสั่งกาแฟ
อ่ะโอเค ไม่มีวันนี้ไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะหรือบอกอาจจะไม่เห็นนะอ่ะงั้นก็วันนี้ขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวจะมาแบ่งปันสูตรอื่นให้ต่อนะคะสวัสดีค่ะ